กินนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีทัศน์ฝึกอบรมวิชาชีพของสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ บุญธริกาไตรโกมุตนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องของอาหารการกินนี่แหละค่ะ ที่เป็นที่นิยมของคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ นั่นก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างนะคะ ส่วนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารค่ะ จากศูนย์ปฏิบัติการอาหารนานาชาติสวนดุสิตมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ อาจารย์นวลเพ็ญธรรมสานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่าง
ใช่ค่ะ หมูที่เราใช้นะคะ ส่วนมากถ้าเราใช้ในการทำหมูปิ้งเนี่ยนะคะ เราจะใช้ในส่วนของสันคอ เออนะคะ เพราะว่าสันคอเนี่ยมีมันแทรกอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เออ มันจะค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาเราย่างเนี่ย มันก็จะนุ่ม
ค่ะ
มากกว่าส่วนอื่นๆนะคะ ส่วนไก่นะคะ จริงๆแล้วก็ทั้งตัวก็ได้นะคะ ที่เขาย่างขายนะคะคือผ่าซี่แล้วก็แบะออกอ่านะคะ
ค่ะ ก็แบะออกค่ะ
แต่วันนี้อาจารย์แค่เป็นส่วนน่องกับติดน่องติดสะโพกอ่า
ค่ะ
ก็จะเป็นชิ้นค่อนข้างจะใหญ่ หรือว่าคุณจะผ่าครึ่งก็ได้ เป็นส่วนน่องกับสะโพกแยกกันก็ได้
ค่ะเริ่มเลยนะคะอาจารย์
ได้ค่ะ สิ่งแรกคือเราต้องโขลกเจ้าพริกไทยเม็ดก่อนนะคะ
ค่ะ
ให้ละเอียดด้วยกระเทียม
ค่ะ
นะคะ
กระเทียมก็ฝานบางๆก่อนนะคะ
ใช่ค่ะมันจะได้โขลกง่าย
ค่ะ
รากผักชีนะคะ
อันนี้รากผักชีกระเทียมพริกไทย
อ่า เดี๋ยวเราก็จะทำการ
อืม ค่ะ
เอ่อ หั่นหมูนะนี่มาดูชิ้นหมูนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราอยากให้เนื้อมันนุ่ม เราต้องหั่นขวางเส้นใยของมัน
ค่ะ
ไม่ใช่หั่นตามเส้นใย
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้คือเส้นใยเราก็ต้องหั่นอย่างนี้
อืม
อ่า
อา
ทีนี้ส่วนไก่นะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะคะ อาจจะใช้เจ้าส้อมนะคะ
ค่ะ
จิ้มตรงส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ เพื่อให้น้ำหมักเนี่ย เวลาเราหมักเสร็จมันเข้าไปที่เนื้อ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะลองผสมหมูนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาพวกเครื่องปรุงก่อน
อา เครื่องปรุง ค่ะ
นะคะ ก็จะมีซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ตามด้วย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือนมสด
นมสดค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
จากนั้นก็ใส่เนื้อหม
เอา หมูเลยใช่ค่ะ
ู ค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะเคล้าให้เข้ากับ เอ่อ เครื่องปรุงของเรานะคะ พอเสร็จแล้วเราจะหมักไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะแต่ตอนที่เราหมักเราจะไม่ไว้อุณหภูมินี้นะคะ
ค่ะ
เราจะใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
ค่ะ
อ่า แล้วเวลาครบ เอ่อ เวลา สาม ชั่วโมง เราก็นำมาเสียบ
อืม
อ่า นะคะ
เดี๋ยวเราต้องแรปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้อ่า
ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาหมักไก่กันนะคะ
ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะหมักนะคะ เราก็จะใช้ส้อมนะคะ
ค่ะ
จิ้มนะคะ ไปที่ตรงส่วนเนื้อนะคะ ของไก่ ทีนี้เราก็จะผสมน้ำ
ค่ะ
หมักก่อนนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็
ค่ะ
นมสด
ค่ะ
นะคะ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ
ค่ะ
ที่เราโขลกไว้นะคะ
ค่ะ ทำให้หอมนะคะ
อ่าใช่ค่ะ เราก็คนก่อนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่นะคะ ที่เราใช้ส้อมจิ้มนะคะ หมักลงไปนะคะ อืม อ่า เราก็จะแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
รอสักประมาณ สาม ชั่วโมง อ่า แล้วก็เราจะทำการย่างนะคะ
ค่ะ เสียบไม้นะคะ ทำเป็นหมูปิ้งกันนะคะ
ใช่ค่ะ หมูปิ้งค่ะเนี่ย จริงๆแล้วปกติเราก็นำมาเสียบได้เลยนะคะแต่ว่าที่อาจารย์เอามาแช่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นเทคนิคนึงก็คือไม่ให้เวลาเราย่างอะค่ะ ไม้มันจะไหม้ง่าย
ค่ะ
คือบางทีเราย่างไปลืมเนี่ย เรา เรา ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะ
ใช่ค่ะ ก็จะดำๆ
อ่าใช่ดำๆใช่ค่ะ
แล้วก็ไหม้นะคะ
น้ำเนี่ยมันก็จะดูดไปที่ตัวไม้
ค่ะ
มันก็จะไม่ค่อยไหม้
อ๋อ
นะคะ อ่า พอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเสียบ
อาจารย์เวลาเราแช่เราแช่นานไหมคะอาจารย์
นะคะ ก็ เอ่อ ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที
ค่ะ
ให้รู้สึกว่าเนี่ยมัน มันฉ่ำ
อืม
ที่ตัวเนื้อของไม้
ค่ะ
นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่แรกนะคะ ว่าอาจารย์จะเสียบสองแบบนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเสียบนะคะ พยายามอย่าให้ไม้มันโผล่นะคะ มันจะมีแบบที่เขาเรียกว่าแผ่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ อ่า นะคะ อืม อย่างนี้นะคะ
อืม
แผ่แบบชิ้นใหญ่ๆ ปึ๊บ
ค่ะ
อืม
ที่เราเห็นที่ขายนะคะ ก็จะมี
อ่า ใช่
หมูปิ้งหลายแบบมากมาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
กัดแล้วก็จะออกมาเป็นชิ้นๆนะคะ
อ่าเป็นชิ้น ชิ้นแบบนี้นะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นแบบที่หมุนนะคะ
ค่ะ
อ่า วิธีการนะคะ
อา เสียบแบบหมุน
อ่า
หมุนไป ไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาลงมานะคะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็จะเห็นเป็นน่า
อืม เป็นชิ้นๆใช่ค่ะ
รักๆอีก ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเสียบไม
ใช่ค่ะ
้
เนี่ยนะคะ
ค่ะ
นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการย่าง
ค่ะ
นะคะ ปิ้งตะแกรงนะคะ ต่อ เอ่อ ก่อนที่เราจะวางหมูนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันพืชนะคะ ทามานิดนึง เพื่อป้องกันการติดนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำที่เรา
หมัก
หมัก อ่า นะคะ
ค่ะ
พรมมานิดนึง
ค่ะ
นะคะ เพิ่มความหอมนะคะ
อืม
อืม นะคะ แล้วพอสุกด้านหนึ่งเราค่อยกลับ แล้วก็พรมอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อ่ะทีนี้ใช่
ทำให้เนื้อเราดูมันวาวด้วยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วก็หอมทีนี้ส่วนไก่นะคะ
ค่ะ
ที่เราหมักได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันก็จะหายเข้าไปที่ตัวเจ้าไก่
ค่ะ
นะคะ นี้เราก็จะปิ้งพร้อมกันนะคะ ทีนี้เวลาปิ้งนะคะ เขาให้เอาเจ้าหนังเนี่ยลงก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ น่าจะได้
เอาด้านหนังลงก่อนนะคะ
อ่า สอง ได้หรือเปล่า อ่า นะคะ ทีนี้เราก็จะกลับนะคะ ที่อย่ากลับบ่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยหมูมันจะเละนะคะ
อืม
อ่า
ค่ะ
ก็
ก็ประมาณกี่นาทีคะอาจารย์
ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที มันขึ้นอยู่กับชิ้นของเนื้อนะคะ
ค่ะ
ว่าหมูชิ้นมันใหญ่ชิ้นมันเล็กนะคะ
ค่ะ
และอย่างหนึ่งเราใช้ไฟอย่าแรงนะคะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันต้องค่อยๆให้มันสุกนะคะ อย่างไก่กับหมูเนี่ยบางทีย่างต่างกันนะคะ
อืม ค่ะ
ด้วยหนึ่งอุณหภูมิด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดของชิ้น
ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นหมูเนี่ยอาจจะเร็วกว่าเจ้าไก่ใช่ค่ะ
ไก่
เพราะว่าไก่ชิ้นค่อนข้างจะหนากว่า ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการจัดจานนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า อันนี้อาจารย์จะจัดสอง
ค่ะ
สองแบบนะคะ
ค่ะ
ก็คือจัดทั้งไก่แล้วก็ หมูด้วยนะคะ
หมูค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระโจมนะคะ มีข้าวเหนียวอยู่นะคะ
ค่ะ
ป้องกันเวลาเราทานมันจะได้ไม่
อ๋อ
ไม่เย็นเร็วนะคะ
ไม่ ค่ะ ก็คือข้าวเหนียวเนี่ยถ้าโดนลมปุ๊บเนี่ยนะก็จะแข็งไปเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
อา ใช่ ใช่ ค่ะ อา อา ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจที่จะฝึกอบรมกับสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมก็ติดต่อมาได้นะคะที่สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์นวลเพ็ญธรรมสาค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนะคะจากศูนย์ปฏิบัติการอาหารนานาชาติสวนดุสิตมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะ